สามสามสามพันเก้า พาเพิ่นบ่ได้ยินนะ โอ้บ่ได้สัญญาณบ่ดีจักอยู่ บ่ย่านเพิ่นบ่ได้สามอันนะ โอ้ย มันมีดอยู่บ่นอน
เจ็ดพันกว่าบาทดูเนื้อสิล่ะว่าราคาเจ็ดพันอยู่ งามคักอ่ะข้อยซื้องัวได้ดีคักตัวนี้ ขาตึงเลยตอนนี้
กินก่อนไม่กิน แหกมันแหกก็
เอาบ่ปลาเนี่ยอ่อนบ่
เออเออ แม่น
โลเท่าไหร่
ต้มยำปลาเนื้ออ่อนกับต้มยำปลาเทียม ปลานางปลาเทียมปลา
ไข่ไข่ไข่ปลา เอาไป ยังก็
เอาจักถุง
ไข่ ไข่ปลาแม่นบ่ ได้ เอาเอาบ่หลายเด้
โอ้ยมันหยัง
บ่มีอันนั้นอันนั้นคนนึง สามคน
อิหยังยาย ไข่ปลา
ครับขอสวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองแคที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ครับเช้านี้พบพ่อพี่น้องบ้านของเราตรงกับวัน ศุกร์ที่
เอาเลขออกตัวไหน
เจ็ดนะครับเดือน มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเช้านี้
ออกมานี่ เลขออกมานี่
ฮะ ขาม
การประสานงานจากทางเจ้าหน้าที่ทางเทศบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแค
หวานหวานหวาน
จิ้งหรีดจิ้งหรีดถาดละซาวบาท ซาวบาทซาวบาทเลี้ยงบ่ค่ะ เลี้ยงบ่
เออเพิ่นเป็นฟาร์มใหญ่เลย
อ๋อ
ปกติเอาซื้อเพิ่นก็ไปขาย ให้ เจ้าอยากเอามา
ฮะ เออคนแย่เจ้า
ยี่ นี่แถวมะกระเดา ปักข้อใหญ่
ไข่ปลาถุงละยี่สิบบาท
ให้ปลาหยังน่ะ
<laughs>
ให้ปลาคอบ่ ก้นปลา
บ่ ไข่ ไข่ปลา อั่น ตะเพียนปลา อั่น หมวดนี้นะ ปลาย่อนโลละร้อยห้าสิบ เอาไปหมกยาย
อันใด
ปลาย่อน
ปลานี่วะปลานี่ก็เนี่ยอ่อนนี่กันบ่ เอานี่ไปอูเนี่ย
ไข่ปลายังถุงหนึ่ง
อีหยังไปมีจะว่าไป อันนั้นอันไข่ปลาเอาแม่ ไปก็อันมัก
สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่ตลาด บ้านหนองแข เช้าวันศุกร์ อืม
อันนั้นรุ่นนั้นแพงนี่นี่
ปิ้งปลารส ปิ้งปลารส อืม เนี่ย อ๋อ ทางนี้โซนรองเท้า รองเท้า อืม ทางนี้โซนเสื้อผ้าพี่น้องตลาดนัดบ้านหนองแข เช้าวันศุกร์
มันหนาว
โอ้ย ยาวดีเด้อนี่
อืมให้มันยาวๆล่ะงามๆ
เป็นตาอุ่นดีแม่น
เอาเงินไปให้มันทางนั้นก่อน แม่นโหลดของเจ้าของดอก
<laughs>
เอาไหมคะเอาไหมคะ
<laughs> บ่กิน เราบ่กินเป็ด <chuckles>
น้ำไม่ไปแจกมาซื้อ
เดี๋ยวๆ มันกับข้าวถุงตัวนี้ ปิ้งหมู ปิ้งไส้กรอก ปลา ปลาช่อนนา
ปลาดุกโลจักบาท
โลละร้อยค่ะ ที่เบิดแล้วล่ะ
อืม ทางพู้นก็ปลาสลิด
เอาพอค่ะ ใครอ่ะ เอาถ่ายให้ฉัน ไม่ต้องลงใช่ไหม
<laughs> อ่า บรรยากาศ
แถมบ่เอาอยู่
<chuckles>
ให้ก็เอา พอดีละสิเอาแน่ไปกานะ
บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตลาดนัด มื้อนี้ก็อากาศเย็น อากาศเย็นอีกวันหนึ่ง ยามเช้าเย็น กลางวันร้อน
ชมพักไม่ใหญ่นะ
สมพักไหม
พักไม่ใหญ่นางที่ดา
ทั้งสองกันเลยบ่
เออทั้งสอง
ท่านสุ่มยังนะ
ก็สิกำพอดีแล้ว
คันท่านสุ่มยันมากันบ่สุ่ม
นี่ว่าของข่อย ก็รู้ว่ามันปิ้งอัน
เป็นธรรมบัวด้วยเนาะ
ไก่มันสูงบ่นั่นนี่ ใกล้เจ้านี่ปิ้งไก่ กันบ่นอน
แม่นถูกแล้ว
แม่นบ่มากินกระจานเรากินบ่นอนว่ะ เดี๋ยวสองปิ้งเด้อจะให้อีกสิบบาท
คน
โอ้ยบ่ทันถูก
เอาแม่ตัวขาวไม่มีบ่
มีคนรถเด้อจ้า
บ่รถจะบาท
โอ้ย
นั่นสองปิ้งละ
เอาสองมาจ้ะ
สิบบาท นี่มันสีไปเจ้ามีไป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 ขางเงี้ยจ้าจ้ะ
นี่ตัวงามงามเด้ปะย้อน อืม อันละเครื่องโล
สวัสดีเนี่ย
แม่นจะเก็บจอสร้างเลย
แม่เรือหนึ่งของแม่เรือหนึ่ง คนหน่อยมาก ลูก
โอ้ยจองไปเลยตัวนี้
จ้า บ้านแม่ค้าไปเสียบพิมพ์อันเดียว
<laughs>
แล้วไอ้น้องนี่อยู่ไสของอีแม่สองอัน สองสามอันของอีแม่สามอันเนาะ ว่าขนมยังหน่อยๆเลยเสียบพิมพ์อันเดียวนี่นะแม่ร้อย
บ้านนี้ผู้นี้พัน
ทุกแล้วล่ะ
คนเล่นกินหน่อยเขาหน่อยเขาเพราะว่า
เนื้อใส่ร่วมเป็นบ่คะ ชิ้นหนึ่งเนาะ
โทรศัพท์ก็เสียแหละใช่ไหม
ยังตลาดบ่
<laughs>
ไม่อยากได้
เอาส่งส่งกูได้เรียบร้อยแล้ว แต่เขามา